สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ Destiny วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation อีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บที่เป็นระบบสัตว์เลี้ยงที่กำลังจะถูกอัปเดตเข้ามานะครับ โดยเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะ ก็ก่อนอื่นก็เรามาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะ ก็คือระบบสัตว์เลี้ยงคู่หูมาช่วยต่อสู้แล้ว บางคนเป็นภาษาจีนนะก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับนี่ มีอะไรบ้าง ก็คือเวลาลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้รับของพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ scroll เมาส์ลงมาข้างล่าง สัตว์เลี้ยงสุด love นี่มีโยโย่ มีตัวนี่ มีหมา มีใจเอิร์ธ อ่ะ ข้อมูลนะครับ นี่คือ talent พิเศษนะขว้างก้อนหินนะทำให้ stun ศัตรูได้ด้วยนะ นี่คือการจับมั้ง ของจับ เรามาดูก่อนว่ามีอะไรอีก นี่ talent ของใจเอิร์ธก็มีเร่ง speed ขุดแร่ ดีเหรอวะ <laughs> อาจจะดีก็ได้นะสำหรับคนขี้เกียจ อันนี้เป็น Baby Desert Wolf Baby Desert Wolf ก็เป็น Final Damage Reduce เพิ่มลด Final Damage Reduce Final Damage Reduction แล้วก็ Final M Damage Reduction ของศัตรูก็คือลดเหมือนลดค่าป้องกัน Final Damage กับ Final M Damage อ่ะ ประมาณนั้น ก็มีหลายอย่างนะครับเอาจริง อันนี้ก็ได้ P Life Steal แล้วก็ M Life Steal ของเจ้าของ ก็คือดูดเลือดเวท แล้วก็ดูดเลือดกายภาพนั่นเองนะ มีอะไรอีก ผมเห็นว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนะเดี๋ยวก่อนจะไปหน้าอื่นนะ นี่มีนี่ด้วย มีบอสด้วยเป็นพิโอนี่เนี่ย นี่ ถ้ากลืนกิน monster ทำให้ตายทันที ถ้ากลืนกินผู้เล่นจะสร้าง damage มหาศาล และไข่ออกมาผ่านไปเวลาอุ้ยโกงจังอะ <laughs> รายละเอียดนะครับ เดี๋ยว เอาจริงในเซิร์ฟไต้หวันมันมีแล้วล่ะ มันก็จะเป็นแบบหน้าต่าง life skill เด้งขึ้นมานะ เป็นแบบกดอยู่ในไลฟ์อ่ะ ว่าสัตว์เลี้ยงเราจับอะไรได้บ้าง แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาลงรายละเอียดตอนที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยบางตัวใช้เงินเซนีในการจับ บางตัวใช้เพชรปีกแดงในการจับ หรือว่าพวก MVP เนี่ยน่าจะใช้เพชรฟ้าในการจับนะจำไม่ผิดนะครับ มีหลายอย่างนะ อันนี้ดูไปแล้วใช่ไหม Grasshopper อะไรดูไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดู VTR แนะนำดีกว่านะ ไปเดี๋ยวผม กดตัวนี้ โอเค จบไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูวิเคราะห์กันอีกรอบดีกว่าไหมผมปิดเสียงไว้นะ เบาๆก็ได้อะเบาเสียงหน่อย เพียวนี่นะเนี่ยดูมันกินไอซิดเข้าไปนะ <laughs> ก็เนี่ยเมื่อกี้ที่อ่านเมื่อกี้ว่ากินแล้วทำความเสียหายแบบมหาศาลนี่กินแล้วตายนะถ้าเป็น monster ถ้ากินคนแล้วทำความเสียหายใช่ปะ อันนี้สร้าง stun แต่ว่าดูไม่ออกช่างมัน stun นะ Mastering นี่ไม่รู้นะว่ามันกัน AOE damage หรือเปล่า นี่เหมือนว่าเป็นระบบ EVO พออัพเลเวลไปถึงที่กำหนดก็จะ EVO ร่างได้นะครับ อาจจะเพิ่มความสามารถหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำพูดของสัตว์เลี้ยงแค่นั้นไม่ค่อยมีอะไร โอเคก็ประมาณนี้นะ VTR ผมขอดู Mastering ก่อนได้ปะ Mastering มีให้ดูไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ยนี่มี Mastering กับ Mistress เมื่อทำให้ศัตรูมีโอกาสทำให้ศัตรูตายทันที หากศัตรูไม่ตายจะเป็นการสร้าง damage max HP อะไร มีโอกาสนะทำ damage AOE ต่อศัตรูในระยะ 3 เมตร อ๋อ หมายถึงว่าทำ damage เป็น AOE นะ อันนี้นะ Scale Worker เพิ่มสถานะ debuff ให้ศัตรูมองข้าง rest เฉยๆนะ มันทำให้สถานะติดง่ายขึ้น Summon Lunatic มาที่ตำแหน่งของเจ้าของเพื่อโจมตีศัตรูอันนี้เหมือนเรียกพวกเรียกพวก อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ผมเห็นว่ามันมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ใช่นี้ปะ อ๋อไม่ใช่ มันมีให้เล่น เล่นที่มันแบบว่าเราเหมาะกับสัตว์เลี้ยงตัวไหนอ่ะ มันกดไม่ได้ มันต้องไปดูที่เว็บอื่น ช่างมันนะนั่นกันอ่ะ อีเวนต์นะครับ ก็ อันนี้เรามาแล้วใช่ไหมล่ะ ของเดือนนี้ก็คือ Glory Pass ที่เป็น ชุดเหมือนชุดทหารนะชุดทหารแล้วก็มี ยูนิคอร์นม้ายูนิคอร์นที่เลเวล 80 ใช่ไหมวิ่งเร็วแค่ 4 อันนี้ก็เป็นของเดือนนี้นะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามานะครับ จะได้สัตว์ไม่ได้สัตว์ขี่ได้ชุดผึ้งน้อยนี่น่ารักมากเลยเห็นไหมผึ้ง แล้วก็ต้องทำกิจกรรมให้ครบนะครับ ส่วนตัว ยังไม่รู้นะ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าสายฟรีหรือว่าสายเติมเนี่ยทำยังไงนะครับ อาจจะต้องเติมเงินหรือเปล่า หรือว่าสายฟรีก็ทำได้ตอนนี้ไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าสายฟรีก็ทำได้นะ อย่างไอชุดที่เป็นอะไรอะนักเรียนใช่ไหมชุดนักเลงอะ โตเกียวมันกี่ใครอะชุดนั้นอะ มันก็สายฟรีก็ทำได้ใช่ไหม แล้วก็ชุดนั้นเคยเป็น Kingdom Pass ใน เวอร์ชันไต้หวันมาก่อนนะครับ ชุดผึ้งก็เป็น Kingdom Pass เหมือนกันนะ ฮันนี่บีเนี่ยชุดนี้ก็เป็น Kingdom Pass นะผมจำได้นะ เหมือนเขาพยายามเอา Kingdom Pass เก่าๆมาแจกเรานะ ดังนั้นผมคิดว่าสายฟรีน่าจะทำได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหานะชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ อันนี้ไม่อะไรไม่รู้เหมือนเลือกทีมโปลิงกับทีมลูนาติกอ่ะ กดไม่ได้นะ น่าจะต้องรอกิจกรรม นะ อันนี้ยังกดไม่ได้ น่าจะรอกิจอัปเดตในเกมนะครับ ถัดมาสุดท้ายนี่เป็นจุดเด่นเกมนะไม่มีอะไรนะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วจะได้รับอะไร ได้รับเหรียญเขียว เหรียญเขียวเนี่ยจะเหมือนตอนที่เราทำ COC Mission เลย COC Mission เนี่ยมันจะมีเหรียญอาวุธใช่ไหมสีม่วง สีชมพูเป็นเหรียญ Headwear สีฟ้าเป็นเหรียญไอ สีฟ้าเป็นเหรียญการ์ด สีเขียวเป็นเหรียญสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มันจะมีตู้ COC มาใหม่ ตู้เกียร์ชามาใหม่ เป็นตู้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ เหมือนว่ากดแล้วเราจะได้ของไปอัปเกรดสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย ผมยังไม่แน่ใจนะ ต้องรอทางเข้าในเซิร์ฟซีนะครับ แต่ว่าไต้หวันมันมาแล้วล่ะ ผมไม่ได้ลงไว้นะ ก็เดี๋ยวรอสรุปกันทีเดียวเป็นคลิปยาวๆไปเลยนะ เผื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะครับ เพชรคุกกี้นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการเอาให้อาหารเพื่ออัปเกรดตัวหรือเปล่า สองอันนี้น่าจะใช่นะ อันนี้ไม่รู้นะครับฟิชบีนะไม่รู้ แล้วก็ได้คันเบ็ดอัตโนมัติ2อันนะ แล้วลงทะเบียนไปเลย กดลงทะเบียน ผม login ไปแล้วล่ะ ผม login ใน Facebook อ่ะเดี๋ยวกด logout ก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน มันมีอยู่หลายอย่างนะ เราก็เลือกนะตามที่เรามี จริงๆผมใช้ Google Play แต่ว่าผมทำไปแล้วนะตัวหลัก แล้วก็นี้เป็นตัวรองที่เป็นพ่อค้าผมเดี๋ยวทำให้ดู โอเค กด login Facebook ไป ปึ้ง กดใหม่เหมือนเดิมนะ ลงทะเบียน อ่ะเราก็เลือกนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะ แต่ว่าถ้าเรามีตัวแค่ไหนเราก็กดเลื่อนได้นะ แต่นี่ผมมีตัวเดียวใช่ไหม นี่เห็นไหมก็แค่นี้แหละ เราก็ลงทะเบียนไป ยืนยันที่ผูกมัดกับตัวเขานี่หรือไม่ หากยืนยันแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ กดยืนยันไป นี่ได้แล้วจะถูกส่งภายใน 7 วันนะครับ หลังจากจบอีเวนต์เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ อ่ะเมื่อกี้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไออีเวนต์เนี้ยไม่ใช่อีเวนต์เนี่ยต้องใช้ทำด้วยมือถืออย่างเดียวนะ ผมไปดูมาแล้วเนี่ย เห็นไหมใช้มือถือสแกน QR code เพื่อเข้าทดสอบ ใครอยากเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูนะ มันจะเหมือนว่าเป็นคำถามถามเรา แล้วก็แบบว่าเราเหมาะกับสัตว์เลี้ยงตัวไหนอะไรเงี้ย ก็เอาไปเล่นขำๆสนุกๆได้นะ อ่ะส่วนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะ ก็อย่าลืมไปทำกัน แล้วก็ได้ของฟรีเลยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคันเบ็ดอัตโนมัติ2อันนะ <laughs> สำคัญมาก ก็อยากให้มาทำกันทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อ่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ของช่อง Destiny ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ